เอาละครับผมท่านผู้ชมครับ Way of the Qilin มาแล้ว เกมนี้เรากลับกันมาอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยซื้อได้200ซื้อได้สูงสุดเท่าไหร่ไปเลยครับ มีทุนก็ต้องซื้อดิ จัดไป รอบนี้ขอซื้อ3ไม้พอแล้วกันนะสำหรับกิเลนนะได้ทุนมาขนาดนี้ จัดไปครับกิเลน จัดไปเลย โอ้โห11หมุนคูณ2ซื้อมา3ไม้นะวันนี้เราจะซื้อ3ไม้นะท่านผู้ชมครับนะแล้วดูกันนะว่าจะแตกเปล่า ไปครับผม ไหลไป ไหลไปอย่าทำให้ผิดหวังอย่าทำให้ผิดหวังนั่นไงผิดหวังแล้วล่ะ3ไม้ติดแล้วท่านผู้ชมครับ เกลือ เกลือ ใช้คำว่าเกลือเลยครับท่านผู้ชมครับ เกลือ5หมุนสุดท้ายครับเพิ่งคูณ7เอง โอ้โห โอ้โห ทำหน้าเศร้าตีหน้าเศร้าเลยแล้วได้ป่าวะ ได้ป่าวะ ได้ป่าวะ10หล่นลงมา10เทมาอีกเวนเนอะ เก็บได้เท่านี้เองโอ้โห ซื้อไม้ 15,000 ไม้ 15,000 ได้870เฮีย ไม้ที่2เจอกันครับไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ต้อง6ตัวเท่านั้นครับ ซื้อขนาดนี้ต้อง6ตัว คูณเท่าไหร่ คูณเท่าโอ้โห มาเต็มรอบนี้16หมุนคูณ2อย่างน้อยมันต้องได้เป็นหมื่นนะวะอย่างน้อย 30,000 นะ ขอหน่อยเถอะ ไม่ได้เลย2ไม้ว่าวไปแล้วเก็บตัวคูณไม่ได้ด้วย ตัวเล็กตัวน้อยไม่มาเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปก่อนสวย สวยงานดีเปลี่ยนเป็นวายด้วย โอ้โห โอ้โหเก็บไปก่อนครับคูณ7แล้วครับท่านผู้ชม คูณ7แล้วสวย เฮ้ย ทำไมวายไม่หล่นไปแถว2แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมครับ10กับเคมาก่อนเถอะ ควีนต่อเคมา ไหลไปก่อน มาผิดฝั่ง เขามาผิดฝั่งแต่ไม่เป็นไรเก็บตัวคูณไปก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับนะไหลยาวแล้วครับงานนี้ ไหลแล้วงานนี้ไหลแล้วงานนี้ไหลแล้ว สวยจัด สวยจัด 4,120 ครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วครับผมนะมา ดูกันหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ไหลคูณไปไหลคูณไปเอมา โอ้มาแทนเหลืออีก10หมุนนะ นี่ขนาด6หมุนกูยังได้มาเท่านี้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเหลือ8หมุน อย่าเพิ่งไม่ว่าวไม่ว่าวดิไม่ว่าว ไม่ว่าวดิครับอย่าว่าวดิครับ ได้อะไร ได้อะไร อ๋อ สัตว์เอ้ยถ้าได้เป็น10มาแทนก็ยังดีคูณ20แล้ววะท่านผู้ชม เยี่ยเคกับเจโอ้ โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาคูณขนาดนี้เอาหน่อย ให้มันได้หน่อยให้มันได้หน่อย ให้มันได้หน่อยดิครับ ให้มันได้คืนหน่อย10มา10มา10 10 10ไม่ได้อีก3หมุนครับท่านผู้ชมครับอีก3หมุนเท่านั้นครับ อีก3หมุนเท่านั้นครับท่านผู้ชมคูณ25ไปแล้ว หมายนี้ยังไง ไหลไหมถุงออกแถว2อีก ไม้2ไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ และไม้สุดท้ายของเราในวันนี้ แต่ 19,730 ว่ะท่านผู้ชมครับ เฮีย กิเลนจัดให้ไม้สุดท้ายแล้วกันนะ 7,500 ท่านผู้ชมซื้อไม้ 15,000 มันแพงเกินไป พอครับนะ ถือว่าก็ยังดีนะ ยังดีได้มา11 12 12คูณ2ยังดีครับไปครับท่านผู้ชม ไหลยาวๆไปเลยครับเผื่อได้ดี วันนี้เรา ทำดีแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้เราทำดีแล้ว Way of the Qilin ทำดีแล้ว เก็บคูณไปก่อนครับ ใช่ดีเยี่ยมสุดยอด ยกนิ้วให้เลย ยกนิ้วไป ยกนิ้วไป เป็น A อีกไอสัตว์เอ้ย ไปก่อน Q J 10หล่นลงมาสวย ไปครับ เปลี่ยนเป็น Queen เป็น K อีกต้นตีนเถอะ บวก1มา อู้10เพิ่มมาเป็น7วันท่านผู้ชมคูณ13เลยนะ K ไปก่อนแล้วกัน ได้เป็นทีละนิดทีละน้อย นิดน้อยก็เอาครับท่านผู้ชมครับจังหวะเนี้ย5หมุนสุดท้ายและ10มาแบบทั้งแผงแบบนี้โอ้ ว้าว ไหลไป เอาละครับคูณ19เหลือ5หมุนครับท่านผู้ชม ต้นตีนเหอะเอ้ยไปโผล่อะไรตรงนั้น มา10ว่ะ และ2หมุนสุดท้ายครับ1หมุนสุดท้ายครับ A มาก่อนแจ็คแถวแรก แจ็คแถวแรกแจ็คแจ็ค แจ็คโอ้ย10 Queen โอ้โห เหมือนประทานพร บึ้มไปดิครับท่านผู้ชม 48,000เชี่ย ไอ้เชี่ย โอ้โห กิเลนหมาย 7,500 ยิดแค่ สวยสัสสัสครับท่านผู้ชมครับ 54,160 ครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่ากิเลนวันนี้พอดีกว่าครับนะ เยี่ยขึ้น 140,000 ครับ 140,000ท่านผู้ชม เฮ้ยเกมนี้ติด top นะท่านผู้ชมนะติด top นะติด top 10นะไงใครที่สนใจ PG นะไปเล่นกันได้นะสำหรับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับนะใครที่อยากจะเล่นตามอะไรไงก็ไปเชิญนะท่านผู้ชมครับนะหาทิศทางไปเจอที่เพจผมแล้วกันสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะท่านผู้ชมครับนะฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันบายครับผมท่านผู้ชมครับเจอกันครับผม <laughs>